โดยตรงนะครับ เพราะว่าประชาชนที่เดือดร้อนถ้าเราเข้าไปแล้วมีการบันทึกภาพว่าแล้วเขาได้รับเงินเราหรือเราเซ็นรับเงินเราแล้วเราก็จ่ายกับเขาตรงนั้นโดยตรงนะอย่างที่คุณสุทินและก็พล
ครับ ครับ สุนทร
ตำรวจเอกสุนทรสายฝันนะฮะได้ไปทำมาหลายครั้งเป็นสิบสิบ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่จะร้องไห้
ผมคิดว่าเป็นร้อยครั้งเนี่ยใช่ไหมนะฮะ
เป็นร้อยเป็นร้อยครั้ง
ก็จะเห็นว่าผู้ที่ได้รับก็ซาบซึ้ง
ครับ
แล้วก็การรั่วไหลก็ไม่มีเพราะว่าเราให้โดยตรงกับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเห็นสภาพความเดือดร้อนของเขาแล้วก็เราจะได้รู้เรื่องราวของปัญหาต่างๆด้วยไปในตัวด้วยเพื่อที่จะเอามาประมวลที่จะมาแก้ไขประเทศในครั้งต่อไป
ครับ ครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านพลตำรวจสุนทรซ้ายขวัญเนี่ยไปใต้นะฮะไปช่วยไปกับผมไปด้วยไปสองคน
ครับ
ก็ไป พันตำรวจโท ประภาสบุญมาก นะครับซึ่งเป็นถูกยิงและพิการตลอดชีวิตท่านสมัครครับ แล้วก็มีพันตำรวจโทวรรณบุญชัยนี่ก็รองผู้กำกับตชด41ยหายะลาถูกยิง สมองร้าว คือเราไประดับ ในพันตำรวจเนี่ยร้องไห้ท่านสุนทรน้ำตาไหลผมก็ร้องไห้เพราะว่ามันเสียไปเห็นความรู้สึกไงที่เขาสูญเสียเขาเงินก็ไม่สำคัญแต่เขาซาบซึ้งที่เราไม่ทิ้งเขา เราไม่ทิ้งเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ของท่านสมัครครับ อยากจะถามนิดนึงที่ผ่านมาได้ทราบข่าวว่ามูลนิธิรักสามัคคีเนี่ยแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลนิธิ บุญญจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจเนี่ยช่วยเหลือเยอะแยะหมดล่าสุดนี้ก็ช่วย ที่ผ่านมามีอะไรที่ช่วยเหลือไหมครับที่ผ่านมาครับ
โอ้เราช่วยไปตามความคือประชาชนเดือดร้อนยังไงเราก็ช่วยไปตามที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับเพื่อเยียวยาอะไรทั้งนั้น
ครับ แล้วไม่ได้หวังอะไรเลย ครับ
แต่ทีนี้ไม่เพียงแค่นี้นะครับเรายังเรื่องเกี่ยวกับสึนามิตอนนั้นเนี่ยเราก็ช่วยไปเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราลงไปที่นั่นเยอะนะครับ
ครับ
แต่ผมเรียนว่าไอ้การที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ได้ ให้ความร่วมมือกับเราในการที่ให้เราไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยก็ต้องขอชมเชยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างมากเพราะว่าท่านได้บางครั้งนี่ท่านให้ฮอเราไปนะฮะให้เรือบินเราไปแล้วเราก็ขนของสิ่งของเป็นจำนวนมากไปช่วยเหลือนะเป็นคันรถเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเรือบินบรรทุกไปให้ถึงมือประชาชนโดยตรง
ครับ
นะครับมันเป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจและประทับใจครับ
ครับท่านสมัครครับเดี๋ยวกลับไปชมสิ่งที่น่าสนใจจากสถานีเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
TVD มิติใหม่ข่าวบันเทิงทีวีไทย ให้มากกว่าความบันเทิง สัมผัสความเร้าใจได้ที่ TVD ปรับคลื่นความถี่ทีวีคุณ ดูแล้วรวยด้วยความบันเทิงจุใจ พบกันที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง ห้ามพลาด
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทย ให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เลือกใช้โอทูฟลาโวเจน พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วยโอทูฟลาโวเจนเท่านั้น
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ช็อกอีกครั้ง เกษตรกรไทยยังไงก็รวย นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี ที่พืชผักผลไม้ทุกชนิดเรียกหา ท้าพิสูจน์ 7 วันเห็นผล เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนด้วยซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทย สนใจโทร 085 306 6515 และ 081 877 3307
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด M Star O2 Neo Life แชมป์ขายตรงมาแรงแห่งปี 2010 ประกันปีขานผ่านฉลุย สารพัดวิกฤตผุดโอกาสโกยเบี้ยปีเถาะ สุดยอด SME แฟรนไชส์ปี 53 ธุรกิจขนาดย่อมที่พร้อมส่งความสำเร็จให้คุณ จับตาศึกกระเช้าปีใหม่ไล่ล่าดูดขาช็อป ห้างอัดแคมเปญแรงวัดใจคนไทยกล้าใช้เงินปีเสือ ย้อนรำลึกเหตุการณ์ปีเสือดุ ร้อนแรงทุกไตรมาสห้ำหั่นทุกพื้นที่ แกะรอยความสำเร็จผู้นำแอลเคนยืนหยัดอย่างมั่นคง สู้อย่างผู้ชนะ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
กลับมาพบกันในช่วง2ของรายการตามหาความจริงวันนี้นะครับท่านสมัครครับอยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ทางด้าน ท่องเที่ยวทางใต้เนี่ยหลังจากเกิดวิกฤตปัญหาความไม่สงบตั้งแต่ปี 47 ต้นปี 47 เนี่ย นักท่องเที่ยวหายหมดเลย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้สึกของคนไม่อยากไป เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าแม่ลิมโกเนียที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยมีคนไปปีหนึ่งเป็นหลายเป็นแสนคนนะไปเยี่ยมไปคารวะตอนนี้ไม่มีเลยเงียบกริบเลย ท่านมองปัญหานี้ยังไงครับที่จะแก้ไขแนะนำรัฐบาลให้เกิดความนักท่องเที่ยวที่ไปแล้วมีความปลอดภัยสูงอะไรท่านมองยังไงครับ
ทางใต้เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่ผมขอเรียนเลยว่ามันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญ เพราะว่าเป็นเมืองที่ ทั่วโลกเนี่ยนะเขา สนใจแล้ว ก็อยากจะมาชม นะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงมีพื้นที่เขาเรียกว่า3จังหวัด ชายทางภาคใต้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เป็น3จังหวัดที่เป็นเศรษฐกิจคือมีภูเก็ตนะฮะแล้วก็กระบี่แล้วก็พังงาเพราะฉะนั้นสามจังหวัดนี้นะครับเป็นประเทศที่ จะทำให้ ประเทศเราเนี่ยมีภาวะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการทำธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยตามมามากมาย
ครับ
นะ จะทำให้เกิดเป็นรายได้เข้าประเทศเนี่ยจำนวนมหาศาลเป็นหลายๆแสนล้านบาทถ้าหากว่าเรารู้จักขายนะฮะธรรมชาติที่สวยของเรานะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นธรรมชาติที่เกิดขึ้นนี้นะฮะ ที่ภูเก็ตก็ดีนี่ที่พังงาก็ดีหรือว่าที่กระบี่ก็ดีนี่เป็นธรรมชาติที่สวยมากครับและซึ่งต่างชาติเขาแสวงหาอยากจะมากันเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ดีแล้วเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะเป็นการสร้างรายได้เข้าประเทศอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนหลายแสนเป็นแสนแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นผมคิดว่าควรที่จะมีการพัฒนา แล้วก็มีการที่ เสริมนะฮะเสริมขึ้นมาหรือว่าวางระบบในการที่ทำงานนี่นะไม่ใช่ ให้เห็นว่าทางภาคใต้ก็สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไม่จำเป็นนะว่าภาคไหนๆก็สร้างได้นะอย่างนี้ประเทศเราก็จะมีการเรียกว่ามีรายได้มาหลายๆทาง
ครับ
มาทางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคอะไรก็สามารถที่สร้างรายได้ได้นอกจากการเก็บภาษีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราก็จะต้องมีการพัฒนาในทางเป็นรูปธรรมว่าเราจะพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและก็เกิดเป็นรายได้ของประเทศชาติหรือให้เกิดความมั่นคงหรือให้เกิดความเชื่อมั่นของผู้ ที่จะมาท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยนะให้เกิดเป็น
ครับ
ในเป็นรูปธรรมเนี่ยมีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องสนใจอย่างจริงจังครับ
ครับ ตามความคิดของท่านเนี่ยนะครับเป็นมุมมองในภาคเอกชนที่ท่านมีธุรกิจมากมายนะครับประสบความสำเร็จทางด้าน จะเป็นเจ้าของสถาบันการเงินอดีตเจ้าของสถาบันการเงินนะฮะท่านมองอย่างไงที่ว่า ทางที่รัฐบาลเนี่ยก็คือนำเงินไปช่วยอย่างเดียวคือมีงบออกอย่างเดียว แต่ท่านมีแนวคิดยังไงที่ว่าอยากจะให้คนในพื้นที่เนี่ยเขาเสนอสิ่งที่เขาต้องการเองไหมฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยคือไปจากทางภาคการเมืองก็คือไปโดยที่บางทีคนในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องว่าเขาจะต้องเขาอยากจะได้นี้แต่บางทีไม่ได้นะครับอยากจะได้ยกตัวอย่างอยากจะได้ยางแต่ไปเอาข้าวมาให้เขาเขาก็ไม่อยากได้นะท่านมองการแก้ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นไหมหรืออยากจะให้คนท้องถิ่นในพื้นที่มีส่วนกำหนดในการความต้องการของเขาเช่นถนนเส้นนี้นะ พืชผักชนิดนี้ที่เขาต้องการที่ดังที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้ท่านมองอย่างนี้ไงครับที่ผ่านมา
คือการทำงานที่ดีมีประสิทธิภาพนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ two way
ครับ
two way ก็คือหมายความว่า ทางฝ่ายรัฐเข้าไปดำเนินการ แล้วก็ทางภาคเอกชนก็ต้องมาร่วมมือด้วยนะถ้าเรานะบอกให้เราจะไปพัฒนาบ้านเขา
ครับ
แล้วเราไม่รู้ว่าเขาบ้านเขาต้องการอะไร
ต้องการอะไร
เดี๋ยวมันก็จะทำให้พัฒนาเสร็จแล้วเขาก็ไม่อยากอยู่ตรงที่เราพัฒนา
อ๋อครับ
มันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องควบคู่กัน
ครับ
แล้วก็เราจะทั้งสองฝ่ายนี้ก็จะต้องมีการปรึกษาหารือ และมีการดำเนินงาน แต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้ ความจริงและก็ข้อมูล
ครับ
ที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้าน หรือว่าแก่ต่างจังหวัดนั้นๆ ให้มากที่สุด ซึ่งทางด้านรัฐบาลจะต้องเป็นผู้หาข้อมูลข่าวสาร นะฮะและก็ในทางด้านเกี่ยวกับการบริหารประเทศต่างๆเนี่ยนะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีภูเขาบริเวณเท่าไหร่ มีที่ราบเท่าไหร่ ที่ลุ่มเท่าไหร่ มีทรัพยากรของจังหวัดนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้นี่ ทางด้านของฝ่ายรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ที่จัดหาให้ แล้วก็การดำเนินงานการตัดถนนยังไงถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนั่นนะเราต้องทำยังไง แล้วเราก็ให้ประชาชนได้ทราบ เมื่อประชาชนรับทราบแล้วเนี่ยประชาชนเขาจะได้ขอเสนอว่า อย่างนั้นขอทำถนนตรงนี้เข้าหมู่บ้านนี้หน่อยครั้งนี้เนี่ยอันนั้นนี้หน่อยนะทุกอย่างมันก็จะไปกันได้ดี และทุกอย่างก็จะทำให้คล้ายๆเรียกว่ามันเจริญทั้งจังหวัด ไม่ใช่เจริญตรงส่วนใดส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ มันก็อาจจะเรียกว่าไปเจริญที่ตัวเมือง แต่ตัวนอกตัวเมืองไปหน่อยมันก็ไม่เจริญอย่างนี้นะมันก็จะทำให้
ไม่เยอะครับ ถ้า
เขาเรียกว่าความอบอุ่นของคนในจังหวัดนั้นนะ
ครับท่านมองยังไงครับ
มันไม่ได้เท่าที่ควร
ครับท่านมองยังไงที่ว่าเขาบอกปัญหาทั้งสามจังหวัดภาคใต้ต้องให้คนพื้นที่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั่นก็หมายถึงว่าทหารบางทีส่งไปเยอะตำรวจส่งไปเยอะพลเรือนส่งไปเยอะราชการเนี่ยบางทีไปจากจังหวัดไหนรู้ไปอยู่ที่นู่นเพื่อเอาตำแหน่งมาอะไรต่างๆที่เขาพูดกันมานะตั้งข่าวเคยที่ออกมาเนี่ย ท่านมองว่าการ สมมติว่าคนคัน ที่ไหล่แต่ไปเกาที่หัวโทษนะฮะ ท่านคิดว่าการแก้ปัญหานี่ ถูกต้องไหมครับก็หมายถึงว่าต้อง ที่ผ่านมาเอานำทหารจากภาคต่างๆไปลงไปแทนที่จะนำทหารในพื้นที่แต่ ท่านมองอย่างนี้ปัญหานี้ยังไงครับ แก้ถูกจุดไหมครับแบบนี้
คือ ครับ คือการที่การบริหารจัดการเนี่ยนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะไม่ว่าราชการก็ดีหรือว่าทางด้านเกี่ยวกับประชาชนก็ดีหรือว่าทางด้านเกี่ยวกับ ทางด้านอื่นๆนะครับมันอยู่ที่ผู้บริหารจัดการเพราะฉะนั้นผู้บริหารจัดการนี้ต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและมี
ประสิทธิภาพ
master plan
และชัดเจน
นะฮะแล้วก็มี master plan
ครับ
ของในการทำงาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำไปโดยที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางสเปะสปะเดี๋ยวคนนั้นเสนออย่างนี้คนนี้เสนออย่างนั้นมันก็จะทำให้ไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าที่ควร
ไม่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้น
ครับเราจะต้องมี master plan ครับและการทำงานอย่างร่วมมือกันทำงานเป็นทีมเลยถ้าหากว่า เรามีนโยบายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าทำสะพานเนี่ยเชื่อมระหว่าง สมมติว่าพังงากับ ภูเก็ตอย่างนี้นะฮะเราจะมีสะพานอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วเราบอกให้เขาชัดเจนแล้วมีสร้างอย่างนี้อย่างนี้นะฮะผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหมผลตามมาจะมหาศาลเลย นะแต่ทีนี้เราก็ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรและภายในกี่ปีเราจะเมื่อครบกำหนดตามนั้นแล้วประชาชนจะได้ ความผาสุกยังไงและประชาชนจะได้ประโยชน์ยังไงประชาชนไม่รู้
ครับ
ต้องให้ประชาชนเขาทราบว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาประชาชนเขาจะได้อะไรบ้าง
ครับ
ถ้าประชาชนเขารู้นะครับเขาอยู่ที่นั่นนะครับ คนที่ไปช่วยเนี่ยไปลงไปทีนึงก็วันสองวันก็กลับ แต่ประชาชนเขาอยู่ที่นั่นเป็นจนกระทั่งตั้งแต่เกิดจนตายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องอยู่ที่ประชาชนครับเราทำอันนี้เนี่ยก็เพื่อเขาเพื่อประชาชนที่นั่นเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ประชาชนเป็นหลักใหญ่
ครับ ครับครับ
นะครับ
ท่านสมัครครับคือที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเนี่ยแหมแต่ละแห่งแต่ละ ทุกยุคทุกสมัยไม่ใช่รัฐบาลที่ไหน บ่ดีดีหมดแต่ถามท่านสมัครคำหนึ่งว่าการเป็นรัฐบาลที่อยู่ในดวงใจของคนทั้งชาติ ให้คนกล่าวขวัญ